โอเคค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ M&M Family Dog ชวนชิมนะคะ วันนี้กับน้อง MINNIE นะคะ เห็นนางนอนสบายๆใจนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะได้ชิมอะไรกันนะคะ น้อง MINNIE มารอกันแล้ว น้องแองจี้ก็มารอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา pan เข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะคืออะไรนะคะสำหรับวันนี้ที่น้อง MINNIE จะพาไปชิมอ๋อโอ้ มันคือแตงกวาค่ะ cucumber นะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ cucumber ค่ะ น้องหมา CHIHUAHUA ที่บ้านนี้นะคะ ชอบอยู่เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา pause ไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะไปปอกเปลือกออกหรือว่าทำเป็นชิ้นให้กับน้องหมาที่บ้านนะคะ โอเคค่ะแล้วเมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พยายามหั่นเป็นชิ้นนะคะ ถ้านึกไม่ออกพยายามนึกถึงเฟรนช์ฟรายเอาไว้อะนะคะ ให้มันได้ชิ้นประมาณพอดีคำให้มันเหมือนอาหารสำเร็จรูปของน้องหมาทั่วไปอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าน้อง MINNIE จะทานไหม เรียบร้อยค่ะ รู้สึกว่า cucumber นี่รู้สึกว่าน้องหมาจะชอบอะนะคะ ช่วยล้างสารพิษด้วย อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ แนะนำนะคะว่าควรจะแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ให้เย็นฉ่ำชื่นใจเอาไว้เลยนะคะ พวกน้องหมาจะได้รู้สึกสดชื่นด้วยนะคะ ยืนก่อนค่ะน้อง MINNIE ค่ะ ยืนค่ะ เก่งค่ะ น้องหมาจะรู้สึกชอบอะนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะเย็นฉ่ำไปถึงในทรวงนางเลยนะคะ ข้างนอกก็เริ่มตะกุยตะกายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาให้พวกนางออกไปชิมให้พวกนางชิมกันบ้างนะคะ รู้สึกตาละห้อยเลยนะคะ นี่ค่ะน้องฮาจิค่ะ <laughs> ดูแองจี้ทานแตงกวาอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพักก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ออกมาถึงข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เชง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 เลยมิกกี้เชงเชงเชงก่อนลูก เชงเชงเก่งมาก โอเคค่ะ น้องหมาข้างนอกก็ค่อนข้างชอบอยู่นะคะ โอ้ตายแล้วอย่าแย่งกันลูก นี่น้องไซตีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้ตายละ <laughs> คือวุ่นวายมากเลยนะคะ วันวุ่นวายของ M&M Family Dog ค่ะ มาเร็วมาเร็วถ้าแกมาหายาย โอเคค่ะ ดูน้องฮาจิค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ นี่น้องมิกกี้ค่ะ น้องมิกกี้ยืนก่อนนะคะปุ๊บ น้องฮาจิอีกชิ้นนึงค่ะ โชกุนยังไม่ได้ทานเลยเนี่ยน้องเจตี ตายละ นี่เข้าไปแบบว่าไปรอแบบว่าช้อนเอาในกรงเลยนะคะ <laughs> เท่าแก่ค่ะ เดี๋ยวก่อนเลยน้องโชกุนยังไม่ได้ทานเลย น้องโชกุนทานหน่อยให้น้องโชกุนบ้างโชกุนนะโชกุนไม่ได้ทานเลยโชกุนแบบว่าตามไม่ทันตลอดเลยนะคะเสียสีค่ะ อือฮึ ไม่กัดกันนะคะ เดี๋ยวโชกุนลูก ดูนาจินะคะ โอเคค่ะ สรุปว่านะคะ cucumber หรือแตงกวานะคะ น้อง CHIHUAHUA ก็ทานได้นะคะ ขอแนะนำทุกๆบ้านนะคะ ทานได้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องผ่านอย.หรืออะไรนะคะ เพียงคุณล้างให้สะอาดนะคะ รักหมาห่วงหมาใส่ใจน้องหมานะคะ ให้ทั้งความรักแล้วก็ดูแลให้เวลาพวกเขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ M&M Family Dog ชวนชิมลาไปก่อนค่ะ กับมิกกี้ค่ะ เย้ บ๊ายบาย